はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็เข้าสู่เกม pso2 หรือ Phantasy Star ทู นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปีในช่วงครึ่งหลังกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการอ่าเริ่มในช่วงกิจกรรมช่วงครึ่งหลังมาแล้ว แล้วก็มีการอัปเดตในเรื่องของ Quest Calendar ร้านค้าแล้วก็กิจกรรมช่วงครึ่งหลังมาแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มจาก Quest Calendar กันก่อนเหมือนเดิม แล้วก็มาหา เอ็น พี ซี ชีที่เป็นคนดูแลกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปีนะครับ
待ってたよ。
แล้วเราก็มาคุยแล้วก็เริ่มหัวข้อแรกที่เป็น Quest Calendar นะครับ ซึ่ง Quest Calendar นะครับ มีการเพิ่ม Quest มาใหม่ สอง Quest ด้วยกัน ก็คือจะเป็น Quest อันที่ ห้า กับ หก ตรงนี้นะครับ ส่วน สี่ Quest แรกเป็น สี่ Quest เดิม แล้วก็ Quest อันที่ ห้า กับ หก อันใหม่นี้นะครับ สอง Quest อันใหม่นี้เราจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราทำ Quest Calendar อันที่ หนึ่ง กับ สอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็น Quest ที่ให้เรากำจัด monster ตัวไหนก็ได้ให้ครบ สองร้อย ตัว กับ Quest ที่ให้เรากำจัดบอสอ่าไม่ใช่บอสอ่าไม่ใช่บอส เป็น monster หุ่นยนต์เผ่าใหม่เนี่ยทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะครับ ให้เราทำสอง quest นี้ให้ผ่านก่อนถึงจะสามารถปลดล็อก สี่ quest อันแรกขึ้นมาได้ ซึ่งก็รวมไปถึง สอง quest อันนี้ด้วยนะครับ โอเค ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงแค่ quest ใหม่นะ ส่วน quest อันเก่าก็ขอให้ไปดูคลิปก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจาก quest นี้เป็น quest แรกนะครับ เป็น quest ที่จะให้เราไปกำจัดอ่าบอสทั้ง สาม ตัว ซึ่งอ่าก็จะมีโวดากอนซึ่งเป็นบอสมังกร จะมีบอสบริวริงกาด้าซึ่งเป็นบอสม้าที่เป็นเผ่าดักเกอร์นะครับ แล้วก็จะมีฟาลูเคเลโอเนะซึ่งเป็นบอสอ่าหมาป่าหุ่นยนต์ที่อยู่ใน map ของ Ultimate Quest นะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็คือ monster ทั้งหมดนี้จะต้องมีเลเวลตั้งแต่ หนึ่ง ขึ้นไป หมายความว่าไม่มีการจำกัดระดับในการลงนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เมเซนต้า สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญฉลองครบรอบ แปด ปีอีก สิบ เหรียญนะครับ ถัดมา quest ที่ สอง อันใหม่ในครั้งนี้ก็หรือก็คือ quest อันที่ หก นะครับ จะเป็น quest ที่ให้เราไปกำจัดบอสเหมือนกัน ก็จะมีบิโอลูเมดูนาซึ่งเป็นบอสแมงกะพรุน ถัดมาจะเป็นเดเบรูสุโทเรล่าหรือก็คือบอสเทเลอร์ที่แบบเป็นบอสรถพ่วงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกุลาบุอาเอคุเซคุลุหรือก็คือบอสหุ่นยนต์ที่อยู่ในตัวของ ดี วาย Quest นะครับ ซึ่งความจริงบอสทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งสอง quest เลย เป็นบอสที่เราสามารถเจอได้ใน Limited Quest ช่วงครึ่งหลังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็เหมือนกับเมื่อกี้นี้ก็คือ monster ต้องเป็นเลเวลตั้งแต่ หนึ่ง ขึ้นไป ของรางวัลก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เมเซนต้า สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญฉลองครบรอบ แปด ปีอีก สิบ เหรียญด้วยกันนะครับ นี่คือ สอง Quest Calendar อันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังนี้ และนั่นก็เป็น Quest Calendar ทั้งหมดของกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปีนะครับ ซึ่ง Quest ทั้งหมดจะเป็น quest ที่เราสามารถทำซ้ำได้ หลังจากที่เราส่งไปแล้วเป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถทำการรับซ้ำได้ แล้วก็ได้รับไอเทมอ่าซ้ำได้เรื่อยๆเหมือนเดิม แล้วก็ถัดมาเรามาดูเรื่องของร้านค้ากันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นร้านค้าที่เราต้องใช้เหรียญฉลองครบรอบ แปด ปีในการแลก ซึ่งตอนนี้ได้มีการเพิ่มร้านค้าช่วงครึ่งหลังเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่ช่วงครึ่งแรก แต่ว่าตอนนี้ช่วงครึ่งแรกก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ จะมีเรื่องของไอเทมแล้วก็ limit ในการแลกเนี่ยเหมือนเดิมเลย ทั้งเรื่องของโดนัท กุญแจซีรีส์รีบาเลตเอยอาวุธซีรีส์มิดออนล็อบบี้ชั่นแล้วก็อื่นๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของร้านค้าช่วงครึ่งหลังกันบ้าง ร้านค้าช่วงครึ่งหลังนะครับ จะมีแค่ไอเทมที่เป็นหลอดทำอ่า super orb แล้วก็จะมีแค่ lobby action นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นไอเทมที่เราจะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับหลอดอ่า super orb เนี่ยก็จะต้องใช้เหรียญฉลองครบรอบ แปด ปี หนึ่งร้อย เหรียญในการแลก แต่จะเว้น เอส สาม อันนี้นะครับ ที่จะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญในการแลก แล้วก็ถัดมาจะเป็น Lobby Action ซึ่ง Lobby Action ทั้งหมดนี้นะครับ จะต้องใช้เหรียญฉลองครบรอบ แปด ปี สามสิบ เหรียญในการแลก Lobby Action ต่ออันนะครับ แล้วก็ความจริง Lobby Action พวกเนี้ยก็จะว่าเป็น Lobby Action ที่ค่อนข้างจะ rare ระดับหนึ่งเหมือนกัน คือบางชิ้นเนี่ยมันมาจากอาเฉพาะอีเวนต์อันนึงเท่านั้น ซึ่งเราก็สามารถได้ได้จากการใช้เหรียญฉลองครบรอบ แปด ปีที่เราสามารถฟาร์มได้ในช่วงนี้มาทำการแลกนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจ Lobby Action อันไหนเนี่ยก็สามารถรวบรวมเหรียญมาแลกกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวกิจกรรมนะครับ ซึ่งกิจกรรมมันจะเหมือนกับช่วงครึ่งแรกเลยนะครับ แต่ว่าแค่มีการเปลี่ยนเป็นช่วงครึ่งหลังเฉยๆ ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่จะเป็นการเก็บแต้มแบบรายบุคคล ก็คือจะเป็นการนับในเรื่องของตัวเหรียญฉลองครบรอบ แปด ปีนะครับว่าเราสามารถเก็บมาได้ทั้งหมดกี่เหรียญ แล้วก็จะมีการนับแต้ม point หนึ่งเหรียญต่อหนึ่งแต้ม แล้วก็แต่ละแต้มเนี่ยก็จะใช้ในการปลดล็อกของรางวัลในแต่ละช่วงนะครับ ทั้ง ยี่สิบ แต้ม ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนสูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็น หนึ่งหมื่น แต้มนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยของรางวัลสูงสุดจริงๆ มันจะเป็นแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต้มนะครับ ที่เราจะได้ อี เอ็กซ์ ไตบูธ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไตบูธ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กุญแจโบนัสคีย์โตเกียวสี่ลุงนั่นเองนะครับ ซึ่งความจริงอ่ะ ถ้าเป็นผู้เล่นแบบไม่ต้องฟาร์มอะไรเยอะแยะเนี่ย แค่เก็บให้ครบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต้มก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นแค่กุญแจทองและแบล็กกินเดอร์ แล้วก็จะมีในเรื่องของเสกเคสนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นการเก็บแต้มแบบเป็น ranking ซึ่งการแข่ง ranking ครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นในวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สอง ซึ่งก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีการแข่งเวลาเดิมก็คือจะเป็นเวลาเที่ยงวันเสาร์จนถึงเที่ยงวันอาทิตย์ ถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยจะเป็นตอน สิบโมงเช้าวันเสาร์จนถึง สิบโมงเช้าวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งก็จะมีของรางวัลเหมือนเดิมเลยก็คือของรางวัลอันดับ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยจะได้เป็นหลอด grand อันดับ สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ก็จะเป็นแบบหลอดระดับ tier สาม แล้วก็จะมีเป็น tier สองไล่ลงไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้ก็ลองไปดูเอาเองกันละกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะแข่งอยากได้ของรางวัลเนี่ยก็อย่าลืมเตรียมตัวกันให้พร้อมด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นกิจกรรมเรื่องของตัวเว็บอีเวนต์ซึ่งเว็บอีเวนต์นะครับ ปัจจุบันตอนนี้มีการปลดล็อกของรางวัลครบทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นการเก็บแต้มที่เป็นการเพิ่มของรางวัล boost ในช่องสุดท้าย ซึ่งช่องสุดท้ายนะครับมันจะเป็นการเพิ่มในเรื่องของไตบูธที่เขาจะมีการนำ Limited Quest วนกลับมาอีกรอบนึง ซึ่งการกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยมันก็จะมีไตบูธตรงนี้ด้วย ซึ่งไตบูธตรงนี้จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการเก็บแต้มในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปีในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ ซึ่งตามตัวมันก็ไม่ได้เป็นมากมายหรอก มันก็จะมีแค่ Quest Calendar อันใหม่ สอง อัน มีการอัปเดตในเรื่องของร้านค้า แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เป็นการเก็บแต้มในช่วงครึ่งหลังนะครับ ซึ่งของรางวัลจากการเก็บแต้มในช่วงครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ย มันจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการเก็บแต้มแบบรายบุคคล แล้วก็การเก็บแต้มที่แบบเป็นการแข่ง ranking นะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่สนใจอยากจะได้ในเรื่องของหลอด Time Off ที่ได้จากการแข่ง ranking เนี่ย ก็อย่าลืมเตรียมตัวกันให้พร้อมด้วยนะครับ ซึ่งเทคนิคก็จะยังเหมือนเดิมก็คือเป็นการลงเรื่องของ Trigger Quest นะครับ เพราะว่า Trigger Quest เนี่ยจะมีการได้รับเหรียญที่เยอะกว่า Limited Quest แล้วก็ยังจบได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการอ่าเก็บแต้มในเรื่องของเว็บอีเวนต์ ซึ่งตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้กิจกรรมเว็บอีเวนต์เนี่ยมีการปลดล็อกของรางวัลครบทุกช่องแล้ว คือเซกาเขาเตรียมแบบโหเก็บแต้มมาเป็นหลักร้อยล้านอ่ะ แต่ว่าทุกคนสามารถทำได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเลยนะครับ ซึ่งช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็จะเป็นการเก็บแต้มที่แบบเป็นการเพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเรื่องของไตบูธที่เราจะได้ในต่อจากนี้ไปนั่นเอง ซึ่งก็สามารถทำการเก็บแต้มไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ต่อไปได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจากนี้ไปมันก็จะยังมีเรื่องของ Limited Quest แต่ว่าตัว Limited Quest กับตัว Trigger ของ Limited Quest ผมจะขอแยกทำไปอีกคลิปไปก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน